นี่แหละครับนี่แหละครับ
นี่เราเดินเข้าสนามนะครับ ต้องมีรปภขนาดนี้นะครับ ไม่ใช่รปภด้วยตำรวจด้วย
จัดเลยเนี่ยปวดจัดเลยสามแต้ม
นี่เราจะไปลบหรือไปเชียร์เนี่ยทำไม
สามแต้มสามแต้ม
คุ้มกันเยอะ
โอ้เอ็ม ถ่ายบรรยากาศสนามพี่เอ็มเลย ถ่ายที่ ไลน์ส่งหน่อยที่
ฮะ กองเชียร์บุรีรัมย์มาประมาณ 30-40 คนครับ
มาเชียร์บอลค่ะ
มาเชียร์บอลนะ
นึกว่าจะมาทำศึก
มาทำศึก
แค่จะมาเอาสามแต้ม
ตำรวจมาคุ้มกันเราประมาณอีกประมาณ100 นาย
เกินค่ะ
เกินใช่ไหม
ไม่ทำให้เราดูเยอะไงพี่โอ๊ค
จะจับเชียร์บุรีรัมย์ให้หมดเลยตำรวจเนี่ย
แค่จะมาเอาสามแต้ม
ดูสิ โอ้ย นี่ทับหน้าเหรอ
พร้อมลุยอันนี้ทับหน้าค่ะพร้อมลุยค่ะ
ตะโกนได้ยัง
ควันพุงไม่กลัวค่ะ
ตะโกนได้ยัง
นั่นน่ะสิเก็บกดมากแล้วเนี่ย เรามาเชียร์บอลนะเหมือนเราอะไรสักอย่าง
อย่าบนอย่าบน
โหล้อมหน้าล้อมหลัง
เดี๋ยวโดนควานท้องนะ
แค่เสียง
เดี๋ยวเขาจับขังนะ
ไม่แค่เสียงเขาก็กลัวเราแล้วอะ ใช่ไหมแค่เสียงเขาก็กลัวเราแล้ว
ใหญ่มาก